สวัสดีค่ะ นี่เป็นราศีกรกฎ Happy New Year ค่ะ ราศีกรกฎ 2024 หรือปี 2567 ราศีกรกฎ ผู้ที่เกิดในวันที่ 14 กรกฎาคมถึง 14 สิงหา ราศีกรกฎ ย้ำอีกแล้ว วันนี้เรามาทำคลิปที่ร้านพอภูแคทคาเฟ่ ก็เป็นการสนับสนุนจากทางร้านแคทคาเฟ่ที่ให้แม่หมอมาทำคลิปในร้านแมวน่ารักน่ารักนะคะ มีแมวเยอะแยะมากมาย คอยต้อนรับทุกๆท่านอยู่ ก็อยากให้ทุกท่านเข้ามาเที่ยวชมนะคะ มาอุดหนุนร้านพอภูแคทคาเฟ่กัน เรามีแมวน่ารักน่ารักคอยต้อนรับทุกท่านอยู่ ก็จะมีนะคะเข้ามาในคลิปของแม่หมอเสมอนะคะ ก็อยากมอบบรรยากาศชิลบรรยากาศน่ารักให้กับทุกท่านในช่วงปีใหม่ จะได้เป็นการผ่อนคลายนะคะ background เก๋ๆ background น่ารักน่ารัก พยายามที่จะหา background ที่ทำให้ท่านผู้ชมดูแล้วสบายใจ มาฝาก มาสับไพ่กันก่อน มาเลือกไพ่ให้กับราศีกรกฎ ซึ่งปีใหม่นี้แม่หมอจะมาส่งพลังงานดีๆ ก็อย่างที่บอกช่องของเราเป็นช่องพลังงานบวก จะมาส่งพลังงานที่ดีให้กับท่านผู้ชมค่ะ ขอสวัสดีท่านผู้ชมทั้งในประเทศและต่างประเทศนะ ขอเลือกไพ่ให้กับท่านผู้ชม ราศีกรกฎทั้งหมด 10 ใบค่ะ ครบแล้วนะคะ 10 ใบ ไพ่ของราศีกรกฎ ไพ่ของราศีกรกฎเป็น Six of Swords ค่ะ 6 ดาบ มาแล้ว 6 ดาบ แป๊บนึงลูก มี 9 ไม้ มี 9 ไม้ 7ไม้ค่ะ พลังงานของราศีกรกฎเป็นไพ่ไม้เยอะมาก แสดงว่าในเดือนมกราคมราศีกรกฎ มีงานเข้ามาไม่ขาด แต่ละงานนี้ก็คืองานคือเงินเงินคืองานบันดาลสุข Queen of Swords คุณจะควบคุมธุรกิจการงานไม่ว่าจะเป็นงานกี่ทาง คุณจะดูแลดี คุณจะทำได้ดี และแต่ละงานคือได้เงิน นั่นคือสิ่งที่คุณโฟกัส งานคือเงิน เงินคืองาน อย่างที่บอก 10 เหรียญค่ะ มาละ 10 เหรียญ ราศีกรกฎในเดือนมกราคมจะบอกว่า มีโอกาสทั้งตำแหน่งหน้าที่ใหม่ มีการเลื่อนขั้น มีการได้เงินเดือนเพิ่มขึ้น Justice ไม่ว่าจะทำงานแบบไหน ตรงไหนหรือที่ไหนก็ตาม โชคลาภการเงินดีค่ะ ราศีกรกฎ เดวิล มาละ ความทะเยอทะยาน ความขยัน ไม่ชอบอยู่ว่าง ไม่ชอบว่าง 10 ไม้ เป็นคนกระตือรือร้นในการทำงาน เป็นคน active ตลอดเวลาว่าอย่างนั้น active ตลอดเวลาเลย พยายามต่อยอดเงินต่อยอดงาน การเงินการงานดีค่ะ 3 เหรียญ เปิดกิจการใหม่ด้วยแหละ เปิดกิจการใหม่สู้งานมาก ราศีกรกฎ Five of Wands สู้งานขยันทำงาน เป็นฤกษ์งามยามดีในปีใหม่ที่กรกฎ การเงินดี การงานเด่น หยิบจับอะไรก็ถูกโฉลก ขาขึ้นไหม ถามว่าขาขึ้นไหม เป็นขาขึ้นค่ะ ขาขึ้น เพราะคุณได้10เหรียญ เงินก็มางานก็มี ความรวยก็มาด้วย สำหรับราศีกรกฎ ห้าไม้ ห้าไม้นี่อีกอย่างหนึ่งก็คือ อาจเป็นเพราะว่ามีคู่แข่งด้วยหรือเปล่า มีคู่แข่งก็เลยทำให้กรกฎขยันทำงานมากขึ้น แบบเสียเงินไม่ว่าเสียหน้าไม่ได้ การงานฉันจะต้องไม่แพ้ใคร ฉันจะต้องไม่แพ้ใคร ฉันจะต้องมีความโดดเด่นในเรื่องของหน้าที่การงาน ฉันจะต้องประสบความสำเร็จ ฉันต้องเป็นหนึ่งในผู้ ไม่ใช่ผู้ประสบภัยนะ เป็นผู้ประสบความสำเร็จสำหรับกรกฎ มี7ไม้ ความพยายามคุณคือการชนะ คุณจะชนะ คุณจะประสบความสำเร็จ คือเป็นจังหวะเวลาที่ดี เป็นปีที่ดีนะ สำหรับราศีกรกฎ อาจจะเหนื่อยหน่อย คือเรื่องของงานมันไม่มีสบายหรอกค่ะ เหนื่อยแต่ได้เงินสำหรับราศีกรกฎนะ ภาระเยอะ งานหลักก็ เหนื่อย งานสำรองก็เหนื่อย เหนื่อยเพราะว่าอะไร เหนื่อยเพราะว่า คุณมีฝีมือในการทำงาน ดังนั้นการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนั่นหมายถึงว่าความรับผิดชอบมันก็เพิ่มขึ้น แต่ก็ได้เงินไง ความรับผิดชอบเพิ่มขึ้นได้เงิน งานสำรองมันก็ได้เงิน ได้เงินมันก็ต้องขยันมากขึ้น ยิ่งขยันมากขึ้นก็ยิ่งได้เงินมากขึ้น ไม่เป็นไรเนาะ เอาเงินไว้ก่อน เรื่องเงินเรื่องใหญ่สำหรับราศีกรกฎ เงินจะตอบโจทย์ทุกอย่าง เราไม่ได้บ้าเงินนะคะ แต่เราจำเป็นต้องใช้เงิน เราจำเป็นต้องมีเงิน ในการทำธุรกิจ ในการใช้กับครอบครัว ในการนำมาบริหารธุรกิจของเราเองด้วย เพื่ออะไร เพื่อความสุขสบาย ด้วย เพื่ออะไร เพื่อบ้าน เพื่อรถ เพื่อบุตรหลาน เพื่อครอบครัว เพื่อคุณพ่อคุณแม่ เงินมันจะเป็นสิ่งที่ ราศีกรกฎหามาแล้ว จะเป็นสิ่งที่อำนวยความสะดวกให้กับทุกๆคนว่าอย่างนั้น มันจึงเป็นเวลาที่ราศีกรกฎ ขยันขันแข็งมากเลย ไม่กลัวหรอกถึงแม้จะมีคู่แข่งหรือมีศัตรูมีคนอิจฉา ก้มหน้าก้มตาทำมาหากิน ก้มหน้าก้มตาทำมาหากิน สร้างเนื้อสร้างตัว สร้างธุรกิจ มีงานเป็นของตนเอง อันนั้นคือสิ่งที่คุณจะต้องโฟกัส เราอย่าไปโฟกัส คนที่ตัดสินเราจากสายตา จากการบูลลี่ จากคำดูถูก จากคำสบประมาท เราอย่าไปสนใจใส่ใจสิ่งรอบข้าง เราทำมาหากิน เรา หาความ มั่นคงในอนาคตให้กับตัวเราจะดีกว่า อันนั้นเป็นสิ่งที่ดีที่ชาวราศีกรกฎ โฟกัส แล้วก็เดินหน้าต่อเพื่อความสำเร็จ นะ ส่วนในเรื่องของความรัก ราศีกรกฎ ในเรื่องของความรักนี่ สบายสบาย 6 ดาบ ประเด็นมันไม่ได้อยู่ที่ว่าคุณจะเจอช้าหรือเจอเร็วในเรื่องของความรัก ประเด็นมันอยู่ที่ว่าคุณจะตัดสินใจเลือกคนที่ดี ที่ถูกต้องที่เหมาะกับคุณมากๆ ราศีกรกฎ คุณอาจจะเหน็ดเหนื่อยในความสัมพันธ์มาก่อน แต่ว่า สิ่งที่มันผ่านไปแล้วก็คือผ่านไป ถ้าเรารักษาไว้ไม่ได้ เราก็เดินหน้าต่อ เดินหน้าต่อ เดินหน้าต่อเพราะว่าคู่ที่แท้จริงของคุณในเดือนมกรานี้จะมาค่ะ คู่ที่แท้จริงและความสมหวังในเรื่องของความรักจะเข้ามา 10 เหรียญค่ะ ความสมหวังในเรื่องความรัก การมีความรักความสัมพันธ์ ความสมหวังจะเข้ามา มีเกณฑ์การรักษา มีเกณฑ์การดูแลซึ่งกันและกัน ความสัมพันธ์ดีๆจะเข้ามาสำหรับชาวกรกฎในเดือนมกราคม เป็นการเปิดเดือนใหม่ ปีใหม่ ความรักครั้งใหม่ ความโชคดีตรงที่ว่า สิ่งที่มันมาช้า แต่มันเป็นเรื่องที่ดีในความสัมพันธ์ เป็นการตกลงปรงใจในการคบหาดูใจ ความรักของราศีกรกฎจะเป็นความรักที่มั่นคงค่ะ 10 เหรียญ เจอคนจริงจังนะ เจอคนที่แบบ เข้ามาแล้วเป็นคู่ของราศีกรกฎจริงๆ บางท่านมีเกณฑ์มีโอกาสแต่งงานในเดือนนี้ค่ะสำหรับชาวกรกฎ มีงานมงคล มีงานแต่งงาน มีการมีบุตรด้วยนะสำหรับราศีกรกฎ บางท่านเจอคู่ที่เรียกว่าเป็นกิ่งทองใบหยก เจอคู่ที่เหมาะสมกันมากๆ ยิ่งอยู่ด้วยกันยิ่งชีวิตก็ยิ่งดีชีวิตครอบครัวอบอุ่น มีความก้าวหน้าด้วย เรียกว่าดวงสมพงษ์กันนะสำหรับราศีกรกฎ บางท่านความรักเป็นความรักแดนไกลได้ เป็นความรักทางไกลได้ เป็นคนไกล เป็นชาวต่างชาติได้สำหรับราศีกรกฎ ในเรื่องของสุขภาพ สุขภาพสำหรับราศีกรกฎ ใครที่อดทนมานาน ต่อสู้มานานดูแลร่างกายซะหน่อย สุขภาพคุณก็จะแข็งแรง แต่ก็อย่าประมาทนะ พยายามที่จะรักษาชีวิตรักษาร่างกายให้ดีในปีใหม่ คุณจะได้มีความแข็งแรงในการทำงาน คุณจะได้มีสุขภาพดีในการใช้ชีวิต ในทุกๆอย่าง ทั้งการทำงาน ทั้งครอบครัว ทั้งการดูแลกิจการ เรื่องสุขภาพมันสำคัญนะ ที่ดีอยู่แล้วก็ขอให้ออกกำลังกายแล้วก็ดียิ่งยิ่งขึ้นไป ดูแลร่างกายให้อย่าให้เจ็บป่วยกันนะสำหรับราศีกรกฎ นี่เป็นดวงของราศีกรกฎในปีใหม่ค่ะ เดือนมกราคม ขอให้ทุกท่านสมหวังมีความสุขและร่ำรวยนะ ขอบพระคุณทุกการติดตามพบกันใหม่ค่ะ ขอบพระคุณร้านพอภูแคทคาเฟ่ด้วย ขอบพระคุณค่ะ สวัสดีค่ะ